จากที่มีคนเคยเรียนถามพระอาจารย์ว่าเตรียมของไปถวายพระสงฆ์แล้วเปลี่ยนใจไม่ถวาย เพราะว่ามีคนถวายเยอะแล้ว พระอาจารย์ก็ตอบว่าของนั้นเป็นของสงฆ์ตั้งแต่เราตั้งใจแล้ว จึงมีผลเท่ากับว่าเราขโมยของสงฆ์หรือไม่ บ่อยครั้งที่เวลาเขาซื้อของเนี่ยเขาก็คิดว่าจะไปถวายพระสงฆ์ด้วย แต่บางครั้งก็ไม่ได้ถวาย เพราะว่าของมันเยอะก็เลยจะเก็บไว้กินเอง เลยเรียนถามว่าพระอาจารย์ว่าการ กรณีเช่นนี้ถือเป็นการขโมยของสงฆ์หรือไม่นะฮะ
ต้องดูต้นเข้าเรื่องก่อนว่าเข้าเรื่องเรื่องนี้นำมาสู่การอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจเนี่ยมันมีเรื่องราวของคราวครั้งพุทธกาลที่ชาวบ้านนำอาหารไปถวายกับพระสงฆ์ แต่ยังไม่ได้ถวายนะแต่เขาตั้งใจแล้วว่าอาหารที่นำมาเนี่ยจะเอาไปถวายกับพระสงฆ์แล้วก็วางจัดเรียงกันไว้ ในระหว่างที่นำอาหารมาจัดวางเรียงกันไว้เนี่ยมีกาตัวหนึ่งบินมาเห็นอาหารวางอยู่ก็เลยโฉบคาบอาหารนี้ไปกิน กาตัวนี้ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตกา มีลิ้นยาวสี่สิบห้าโยชน์โยชน์หนึ่งสิบหกกิโลสี่สิบห้าโยชน์ก็คิดเอาเองแล้วกัน เพราะว่าขโมยอาหาร ของสงฆ์ซึ่งยังไม่ถวายกับสงฆ์ ยังไม่ถวายนะแค่เตรียมจะถวายนั่นหมายถึงว่าสิ่งของที่นำมาจะถวายกับพระสงฆ์เนี่ย ตกเป็นของสงฆ์แล้ว พอเราเอากลับคืนไป กินเอง ถือว่าขโมยของสงฆ์ตัดลาภสงฆ์ไปเรียบร้อยแล้ว